สวัสดีครับ ช่วงนี้มาเบลจากวง PiXXiE เนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังที่ TikTok ของประเทศจีน ผมก็เลยลองไปอ่านดูว่าคนจีนเนี่ยเขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างแต่ไหนอ่านมาแล้วนะก็เลยแปลคอมเมนต์มาฝาก แต่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยอ่านภาษาจีนไม่ออกเลยสักตัว ก็เลยใช้โปรแกรมช่วยแปลนะก็เป็น Google นั่นแหละ แต่นั้นก็ไม่รู้ว่ามันแปลถูกแปลผิดมากน้อยแค่ไหนผมก็อ่านตามที่มันขึ้นมานะ อาจจะมีการเปลี่ยนคำบ้างตามความเข้าใจ แล้วก็คลิปที่ผมจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะ แล้วก็จะไม่ได้มีขึ้นข้อความไปให้ที่ด้านล่าง ก็ทำแบบง่ายๆสบายๆนะ แล้วก็คลิปมันค่อนข้างจะยาวนะ ผมจะแบ่งเป็น 2 คลิปละกัน แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงผมด้วย เพราะว่าผมป่วยอยู่นะ เสียงมันจะแปลกๆนิดนึงไปเริ่มกันเลย คลิปนี้นะเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นเพลงชาติไทย แล้วก็นี่บอกว่าฉันรักใบหน้าของเธอมาก แล้วก็นี่บอกว่าฉันเห็นมันเมื่อวานนี้ เธอชอบคนเกาหลีแล้วก็วัฒนธรรมเกาหลีมาก ก็มีอีกคนมาตอบว่าเป็นธรรมดาคนไทยชอบเกาหลีญี่ปุ่นมากกว่าจีน แล้วก็อันนี้บอกว่าเธอสวยหวานจริงๆอันนี้บอกว่าเห็นมุมนี้สวยจังแต่งหน้าก็สวยด้วย อันนี้บอกว่าทำไมเธอถึงร้องเพลงเดียวกัน แต่ว่าสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างกันทุกครั้ง แล้วก็อันนี้บอกว่าสมาชิกชาวไทยในวงเกาหลีเหรอ แล้วก็มีคนมาตอบว่าเป็นคนไทยในวงไทย คอมเมนต์ต่อไป เธอร้องเพลงนี้ผ่านมือถือของฉันมามากกว่า 2 สัปดาห์แล้ว และทุกครั้งที่เธอร้องเพลงเนี่ยจะมีเสื้อผ้าที่แตกต่างกันในแต่ละสถานที่ อันนี้บอกว่าเขามีเสน่ห์หวานมากมาย แล้วก็นี่บอกว่าฉันชอบผู้หญิงหวานๆคลิปต่อไปนะ อันนี้เป็นชุดสีแดงเขาบอกว่าคนร้องเนี่ยเขาร้องว่าไม่รักก็ออกไป แต่สิ่งที่พวกเราได้ยินเนี่ยที่รักที่รักฉันมาแล้ว คือจะมีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเนื้อร้องเยอะนะ เพราะว่าถ้าฟังโดยไม่รู้เนื้อเพลงเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นเพลงรัก แต่จริงแล้วเป็นเพลงแนวอกหักมากกว่า คอมเมนต์นี้บอกว่าเธออาจจะเป็นผู้ชาย อันนี้บอกว่าเสื้อผ้าที่แตกต่างกันอีกแล้ว คลิปต่อไปบอกว่า 10 ปีที่แล้วกระแสเกาหลีครอบงำวงการบันเทิงจีน ตอนนี้เรามีสไตล์ของตัวเอง และกระแสเกาหลีเนี่ยพัดถล่มประเทศไทย อีกคอมเมนต์บอกว่าพระเจ้าเธอดูไม่เหมือนคนไทยเลย อันนี้บอกว่าเธอเป็นลูกครึ่งเหรอ ดูไม่ออกเลย หน้าตาดีขนาดนี้ได้ยังไง อันนี้บอกว่าสวยมาก คลิปต่อไปนะเขาบอกว่าดวงตาของนักร้องเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ใครจะรู้ว่ามันเป็นเพลงบอกเลิก แล้วก็นี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงบน TikTok ของฉันนานกว่า 1 สัปดาห์ โดยสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างกัน อันนี้บอกว่าฉันคิดว่ามันเป็นเพลงจีนที่พูดไม่ชัด อันนี้บอกว่าฉันไม่เคยรู้ว่ามันเป็นเพลงบอกเลิก อันนี้บอกว่าสิ่งที่เราได้ยินคือเรากำลังมีความรัก แต่ว่าความหมายที่แท้จริงคือไม่รักอีกต่อไป อันนี้บอกว่าความไพเราะของเพลงขึ้นอยู่กับเสียงนักร้อง ไม่ใช่เนื้อเพลง อันนี้บอกว่านึกว่าเป็นเพลงจีนซะอีก แล้วก็อันนี้ทำไมเขามักจะถือไมโครโฟนสีแดงเมื่อเขาร้องเพลงนี้ แล้วก็อันนี้บอกว่านึกว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษหวานๆแต่กลายเป็นเพลงไทยเกี่ยวกับการเลิกกัน คลิปต่อไปนะนี่เขาบอกว่าทำไมเธอดูดีในทุกชุด ถ้าเธอเปิดร้านขายเนี่ยต้องขายหมดแน่ๆ อันนี้บอกว่าพลังเวทมนต์ของสาวหวานนั้นยอดเยี่ยมมาก ทุกครั้งที่ฉันเห็นเธอ รู้สึกว่าเธอดูดีขึ้นอย่างอธิบายไม่ได้ อันนี้บอกว่าแม้แต่ปอยผมเนี่ยก็สวยได้ อันนี้บอกว่าเสื้อผ้าเธอยี่ห้ออะไร แล้วก็อันนี้เธอดูเป็นสาวหวานเมื่อเธอยิ้ม และเป็นสาวฮอตที่มีหุ่นดี อันนี้บอกว่าดูอัตราส่วนระหว่างเอวต่อสะโพกของเธอสิ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะแนวแบบโจ๊ะๆหน่อยเขาบอกว่าบ้าทั้ง3คนเลยฉันชอบพวกเขามาก อันนี้บอกว่าเวอร์ชันนี้ล้างสมองมาก แล้วอันนี้บอกว่าน้องสาวสวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเขาบอกว่าน่ารักจัง ฉันจะไปหาเธอได้ที่ไหน เธอไลฟ์สดที่ไหน ไอ้เขาเธอคืออะไร อันนี้บอกว่าหวานเกินแล้วก็ซนเกินเธอเล่นเมคอัพของเธอ อันนี้บอกว่าผิวเธอดีขนาดนี้เลย แล้วก็อันนี้บอกว่าชอบพี่สาวคนไทยคนนี้จัง อันนี้บอกว่าถ้าหนังหน้าดีเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดี อันนี้บอกว่าน่ารักสวยตลอดเลย อันนี้บอกว่าฉันจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเธอได้ที่ไหน ฉันไม่พบอะไรเลยตอนนี้ คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าการแสดงออกของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ราวกับว่าเธอต้องแสดงความเซ็กซี่1วินาที จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นความน่ารักในอีก1วินาที แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้2ครั้ง อันนี้บอกว่าโอ้โหสาวหวานของฉัน ร้องเพลงโปรดของฉัน ฉันร้องได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย อันนี้บอกว่าฉันต้องการดูว่าคุณมีกี่ชุดกันแน่ อันนี้บอกว่าอ๋อเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นนักร้องเดี่ยว น่ารักจัง อันนี้บอกว่าน้องสาวของฉันสวยมาก และฉันก็รักเธอมาก ต่อไปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะเขาบอกว่าคอนแทคเลนส์สีนี้สวยมาก ไม่น่าจะมีในจีน แล้วก็อันนี้บอกว่าไม่รู้ว่าสีอายแชโดว์ของพี่สาวเป็นยังไงอยากลองบ้าง คลิปต่อไปนี้เขาบอกว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นเกาหลีไปแล้ว แล้วก็มีคนมาบอกว่าฉันยังรู้สึกว่าการแต่งหน้าของไทยในบางช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง อันนี้บอกว่าเหตุผลหลักคือหน้าตาจะดูเป็นเกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนไทยตาโต ดั้งจมูกสูง โครงหน้าใหญ่ หน้าเล็ก แต่ตอนนี้ดูแบนและเน้นการแต่งหน้า อีกคนก็มาบอกว่าเนื่องจากเธอเป็น entertainer จากบริษัทบันเทิงเกาหลี ดังนั้นการแต่งหน้าแบบเกาหลีจึงเป็นเรื่องปกติ แล้วก็มีคนบอกว่าฉันไม่รู้แต่ฉันคิดว่าการแต่งหน้าของเธอดูดี ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน และฉันรู้สึกว่าเธอสวยมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น อันนี้บอกว่าแต่ต้องยอมรับว่าแต่งหน้าแบบเกาหลีดูดี ก่อนนี้บอกว่าเราว่านางไม่เหมาะกับการแต่งหน้าแบบไทยๆ อย่างบอกว่าเพราะว่าสาวหมวยหน้าตาไม่เหมาะกับการแต่งหน้าแบบไทยๆนั่นเองเหล่าดาราในวงการบันเทิงไทยหลายคนก็ยังคงมีหน้าตาแล้วก็เมคอัพแบบไทยๆ อันนี้บอกว่าการแต่งหน้าแบบไทยๆเนี่ยมันเคยดูแบบมีลักษณะเฉพาะ แต่ว่าตอนนี้มันดูเกาหลีเกินไป อันนี้บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าหน้าเธอไม่เหมาะกับการแต่งหน้าแบบไทยๆ เพราะโครงหน้าเนี่ยไม่ได้สามมิติมาก อันนี้บอกว่าเพิ่งรู้ว่าไทยหวานได้ขนาดนี้ แล้วก็นี้บอกว่าใครบอกว่าร้องเพลงไทยต้องแต่งหน้าแบบไทยๆ แล้วก็นี้บอกว่าเลขาฉันอยู่ไหน ให้ข้อมูลทั้งหมดของเธอกับฉันเดี๋ยวนี้ อันนี้บอกว่าเธอสวยและน่ารักจริงๆ และเธอก็ร้องเพลงได้ดีด้วย แล้วก็นี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก อันนี้บอกว่าพี่สาวร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็นี่บอกว่าผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อผ้าที่แตกต่างกัน และร้องเพลงเดียวกันในโตอินของฉันเป็นเวลานาน แล้วก็อันนี้บอกว่าฉันดูเธอคนนี้มานานแล้ว ยิ่งดูก็ยิ่งชอบ อันนี้บอกว่าเพลงนี้ถูกร้องบนโต๊ะอินของฉันเป็นเวลา 3 วันต่อไปผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงโต๊ะอินของฉันเป็นเวลา 1 สัปดาห์เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันโดยไม่ซ้ำ อันนี้เขาพูดในทำนองเดียวกันนะว่าสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างกันทุกวันและร้องเพลงในโต๊ะอินของฉัน คลิปต่อไปนะเขาบอกว่ามันวิเศษมากทุกครั้งที่ฉันได้เห็นเสื้อผ้าที่แตกต่างกันอันนี้บอกว่าค่อนข้างดีร้องเพลงบนโต๊ะอินมา2 เดือนแล้วและในที่สุดก็เปลี่ยนเพลงสักที อันนี้บอกว่าเวยป๋อเนี่ยมีบัญชีของเธอหรือเปล่าฉันเห็นเธอหลายครั้งเธอน่ารักจริงๆแล้วก็อันนี้บอกว่ากระโปรงของเขาดูดีมากแล้วก็อันนี้บอกว่าหลังจากผ่านไปหลายวันในที่สุดเธอก็ร้องเพลงอื่นบ้าง อันต่อไปฉันชอบผู้หญิงหวานๆผู้หญิงหวานๆทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น อันนี้บอกว่าทำไมเสื้อผ้าของเธอถึงสวยอยู่เสมอ แล้วก็อันนี้ชุดนี้สวยมากโดยเฉพาะขาแล้วก็อันนี้บอกว่าโอ้แม่เจ้าสวยระดับนี้อันนี้บอกว่าโดนล้างสมองด้วยเพลงนี้เพลงอะไรคะ อันนี้คลิปต่อไปนะชุดสีชมพูเขาบอกว่าหวานจังคนไทยเนี่ยน่ารักได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็มีคนบอกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่สามารถแยกการร้องและการพูดออกจากกันได้จะมีคอมเมนต์แบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคือเขาบอกว่าเสียงพูดของภาษาไทยกับเสียงร้องเนี่ยมันต่างกันเยอะ อันนี้บอกว่าแม่ของฉันมักจะดูละครไทยและฉันก็ไม่เห็นภาษาไทยอันไหนฟังดูดีเลย อันนี้บอกว่าเพลงไทยบางเพลงก็ไพเราะ อันนี้บอกว่าเหตุผลที่ดูละครไทยไม่ได้เพราะว่าเสียงไทยเนี่ยมาแปลกๆอันนี้บอกว่าเธอดูเหมือนคิมยูจองจริงๆ อันนี้บอกว่าทำไมเธอถึงร้องเพลงไทยได้ดีมากก็มีคนมาตอบว่ามีเพลงไทยหลายเพลงที่ไพเราะมาก แล้วก็มีคนมาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพลงไทย ก็เอามาฝากเท่านี้ละกันเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะแล้วก็ผมแปลเนี่ยใช้โปรแกรมแปลภาษาแล้วเวลาพูดเนี่ยผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำไปตามความเข้าใจของผมเองซึ่งถ้ามันผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ขออภัยแล้วก็สามารถแจ้งกันได้นะ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ